สวัสดีครับ มาดูผลงาน วันนี้นะครับ รูปถ่ายปีห้าแปด กำลังร้อนแรงนะครับ นี่ โอ้โห นี่ชัดแจ๋วเลย เม็ดสีนะครับ ที่ซอกคอข้างหูซ้ายนะครับ ยาวไปถึงศีรษะหลวงพ่อนะครับ เห็นนะฮะ เห็นเม็ดสีไหม นี่เม็ดสี ดูง่ายๆต้อง สบายตานะครับ ดูง่ายสบายตา แปะทองธรรมชาตินะครับ ทองธรรมชาติ ทองเดิม ด้านหลังยันซีดๆแบบนี้นะครับ เอา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่ง ห้าพันห้าร้อย บาท ห้าแปด ประกัน ตลอดชีวิตนะครับ นี่พระผงแหวกม่านปีห้าสามหลังรูปเหมือนนะครับ พระเนี่ย ตัวพระเปลือยๆก็พันห้านะฮะ เลี่ยมเงินมาอีก เลี่ยมเงินมาใหม่นะ เลี่ยมเงินมือหนึ่งมาอีกประมาณพันกว่าบาท เอาไวๆนะ เอา สองพัน บาทนะครับ เนี่ยองค์เนี้ยเอา สองพัน บาท แหวกม่านปีห้าสาม หายากนะ มวลสารสวยๆ พระผง ผสมมวลสารเก่าปีห้าสาม เอา สองพัน หลวงพ่อสำเภาปีหนึ่งเก้า หลวงพ่อกวยเสกนะครับ อันนี้มี ใน หนังสือนะ หลวงพ่อกวยร่วมเสกนะครับ พระ เสกนอกวัดนะครับ มีในหนังสือนะ หลวงพ่อกวยปีหนึ่งเก้า ประวัติชัดเจนนะครับ พิธีใหญ่ ปีหนึ่งเก้า เอาเจ็ดร้อยบาท อันนี้เป็นกระไหล่เงินนะครับ ทองแดงกระไหล่เงินเดิม เจ็ดร้อยบาท พระผงเกศาหลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาคนะ พระผงเกศา พิมพ์ใบโพนะครับ หลวงปู่ศรีทันตัวนะครับ นี่เกศาลอยอย่างนี้นะ พระผงเกศา เอาแปดร้อยบาท ของดีราคาไม่แพงนะครับ พระผงเกศา รูปหล่อหกรอบหลวงพ่อเชื้อ ปีหนึ่งแปด เอาพัน แปดร้อยบาท สวยๆต้องมีเกือบ สามพัน นะครับ พิธีเดียวกับเหรียญหนึ่งแปดที่หลวงพ่อกวยเสกนะครับ อันนี้ พิธีใหญ่ หลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญห้วยกดนะครับ พ่อกวยเสกนอกวัด นี่เป็น นาคปกวัดโพงามนะ ปีสองหนึ่ง เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่พ่อกวยเสกนะ เจ็ดร้อยบาท อุ้ย เหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อหมุน วัดเขาแดงนะครับ ตะวัน ออก
เลยอ่ะ
ปีหนึ่งหกนะครับแจกแม่ครัวปีหนึ่งหก
ติดเลยอ่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ
หลวงพ่อหมุนนะครับ สายเขาอ้อ
ติดเลยไม่ได้ ไม่มีตัว
ผิวไฟสวยแชมป์เลย อันนี้เอา สองพันห้าร้อย บาท
หนูเข้า
มหาอุด
หนูเข้า
คงกระพันนะครับ ครบตามตำราเขาอ้อเลย พระชุดนี้ หูขีดนิยมนะครับ หูขีดนี่คือด้าน ด้านซ้ายหูมีขีดถึงขอบเหรียญนะ หูขีดนิยม สองพันห้าร้อย บาท เม็ดแตง อาจารย์นาดีเอา แปดร้อย บาท เม็ดแตงอัลปาก้า แปดร้อย บาท
เจ้านอน แม่แม่
ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะครับ
เจ้าตู่ตู่
กล่องเดิม แปดร้อย บาท เม็ดแตง อาจารย์นาดี หลวงพ่อเปิ่น
แม่ฉันเห็น
ปีสามสาม
แมว
ปีสามสาม เอา ห้าร้อย บาท หลวงพ่อเปิ่น ปีสามสาม สีพึ่งพรพันธ์นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวยเสก สีพึ่งพรพันธ์ พรพรหม พรพรหมขอโทษ เขาเรียกพรพรหมนะครับ เล่นสีพึ่งต้องเล่น ต้องเล่นเป็น ตัวนี้นะครับ มีในหนังสือหลวงพ่อนะครับ สีพึ่งหลวงพ่อกวยพรพรหม ตลับพรพรหมนะ หนึ่งพันบาท อาจารย์เอียดปีหนึ่งเก้า
บ้านจ๋า
เอา สองพันสามร้อย บาท อาจารย์ใหญ่สายเขาอ้อนะครับ ปลุกเสกปีหนึ่งเก้า พิธีใหญ่ เกจิ สายเขาอ้อร่วมปลุกเสกทั้งหมดนะครับ แล้วมีประสบการณ์ด้วย อันนี้เอา สองพันสามร้อย บาท แหวนพ่อท่านคล้ายรุ่นแรก แหวนโล่รุ่นแรกนะครับ พ่อท่านคล้าย อันนี้เอา หกพันห้าร้อย บาท อันนี้ประกัน
เอาผักมาแล้วแม่
แท้ตลอดชีพนะครับ สวยๆ แพงนะ สวยๆ หลายตังค์ นี่หกพันห้า หลวงพ่อกวยปีห้าสาม ลมดำปีห้าสาม เอาพันห้าร้อยบาท ปีห้าสาม ลมดำจะหายากกว่า กระไหลทองนะครับ พันห้าร้อยบาท นี้นี่ขายไปแล้วเมื่อวาน ติดมาซุ้ม หลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับ วัด งานผูกพัดสีมาวัดพรม นครนายกนะครับ ปีหนึ่งหนึ่งอันนี้เหรียญประสบการณ์นะ อันนี้เอาพันสองร้อยบาท หนึ่งพันสองร้อยบาท สนใจก็ทักมาได้นะครับตาม ช่องทางเดิมนะครับ ไลน์ ไอ ดี A C A L L V E T E นะครับ หรือค้นหาจากเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ